ลับกทมจัดไปครับพี่น้องจัดไปโอ้
แตก
ตาย
ออกแท้
ซื้อบัด
แตกเลย
พี่น้องออก
ที่เนี่ย
มานี่ออก
แท้
ตาย
แท้
ออกอีหลีออกอีหลี
ตาย โอ
ออกอ้อกออกออก
ย
แตกซะแตกซ้าย
แตกซ่าแตกซ่าแตกซ้ายพี่น้อง
รับก
เอา
แตกซะแตก
ทม
แตกซ้ายแตกซ้าย
ซ้าย
ครับแล้ว
ได้เวลาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามาเราเด้อครับรับกทมมา
ได้เลิกได้งาม
ได้เวลาแล้ว
แล้วโอ้ทุกคนที่รอคอยรอคอยกันทั้งประเทศครับ
มันบายมันค่อยแล้วเนี่ย
รอคอยทั้งประเทศ รับกทม
มันบายมันค่อยแล้ว
ลืมหมดคนกล่องอะไรมา
อ่ะ รอคอยทั้งประเทศ
ฮะ
ครับผม
ของพ่ออุดมไม่ได้กดมันไล่แลนมาหมดเลย
ไอ้ เจ๊ตังกดกล้องไป โอ้ถ่ายไอ้ทำเนี่ยนะมาแล้วมาแล้วไอ้โอ้แล่นแล่นแล่นจะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล
ล้มจะล้ม
รับก
้ว
ฮะ
ทมมาแล้วครับผม
ไปพุ่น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 
โอ้ถ่ายอะไรถ่ายแต่ด้านข้าง
ตกน้ำพร้อม
มองนี้มันน้ำไปพุ่นไปพุ่นมองนี้น้ำ
โมเมนต์เพิ่นยังสั่น รับกทมมาแล้วรับกทม
จังไหนเนาะนี่
ถ่ากันทั่วโลกกันเนาะ
พี่น้อง คือเบิ่งซะ
มาแตะไสนี่รับก
เออ
มา
ทมบ่
รับกทม
ตรงนี้ค่ะ มากัน
โอ้ยเพิ่งลงเครื่องบ่เพิ่นจังไหนนี่
เดี๋ยวให้ทีมงานมันตั้งกล้องถ่าก่อน
เพิ่นก็สิถามว่ากทมจังได้คือมีแต่ปลาแต่ดงแท้เพิ่นก็สิว่าอยู่เด้เนาะ
นี่แหละ
ส่งมาตรฐาน
นี่แหละรับแท้รับแท้
รับแท้บ่
ต้องมา
ต้องมาเอาทั้งนี้ตีนี่
แม่ต้องมา
โอ้ย รับอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
รับอันนี้รับ
รับ
อันนี้
รับก็ไม่รับ
อันนี้รับแท้นี่ อันนี้รับนี่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นถ่าหลายอยู่
บ่ได้ยินเสียงนะ ขอเสียงนะครับ
มิดซีรีเลยมื้อนี้
พร้อมไปพี่น้องพร้อมไป
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วครับ
ครับพร้อมไปครับยุงกัดหนาหลายเบิดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเขาพร้อมกันหมดแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเนาะ FC ที่รอคอยหลังจากที่ ปล่อยเป็นครั้งแรกรับกทม ก็ถือว่าเขาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้มา ที่แรกเพิ่นให้มา3ตัว2ชุด547กับ578 นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเขา58เนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรก ก็ถือว่าสอบพัน นะครับสำหรับรับกทม เมื่อนี้ก็ได้เวลาแล้ว หลังจากที่เขาเพิ่นทัวร์มาที่พุ่นที่ขึ้นเข้าไป
ค่ะสัญญาณบ่มีบ่
สัญญาณบ่ดีสัญญาณบ่มีนะครับมีอยู่แต่ว่าชัดเจน
ค่ะ
นี่เพิ่นก็ ปล่อยมาแล้ว วันนี้หน่อยกว่าเก่า
หน่อยก็เก่า
หน่อยกว่าเก่า
ครับ3ตัวเม็ดเดียวเลย
โอ้เม็ดเดียวเลยพี่น้อง
ครับ3ตัวเม็ดเดียวหางเดียว
สามตัวเม็ดเดียวหางเดียว
ครับ
รับกทมนี่นะ
ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างงวดนี้
ครับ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 
งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเปอร์เซ็นต์ให้ดอก บ่มี100% บ่มี 1000% ของเพิ่นน่ะ เพิ่นว่า
มีจักเปอร์เซ็นต์
ย่านแต่บ่มีเงินซื้อ
อ๋อ
ของเพิ่นนั่น 100% บ่มี 1000% บ่มี ย่านแต่พวกเจ้าบ่มีเงินซื้อ พร้อมไปครับลุงพิมพ์
ใกล้จะพร้อมนะครับใจเย็นๆเด้อครับเด้อ
ใกล้จะพร้อม
รับก
ข่อยอยากบอกแห้ง
FC เพราะ
ทม
เนี่ยข่อยอยากบอกแห้งแล้วเพิ่นว่า
ว่าเลขมัตตะไก่ เลขมัตตะไก่จากกทมต้องใจเย็นๆจังนะ
บ่
ครับ
เพิ่น ใจเย็นเฮาบ่ได้เด้อนี่
FC เพิ่นทาแล้ว
เพิ่นให้มาจากงวดแล้วก็ค่ะ
นี่เป็นงวดที่2ครับ
นี่งวดที่สองงวดที่ผ่านมาน่ะงวดแรกเพิ่นโทรมาบอก
ครับ ผมมาบอกเลย
ตัวใดก่อนที่เพิ่นโทรมาบอกงวดที่ผ่านมา
547กับ 578
ห้า 547 578กันมาตัดมันก็58
ครับ แมนครับ ก็ถือว่า
เพิ่นให้มาแต่สามโตสองโตเพิ่นมาให้มาค่ะ
งวดนี้งวดก่อนเพิ่นมาให้
เพิ่นให้แต่สามโตแล้วเฮามาตัดแยกให้ FC เอา
ครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาทั้งสามตัว ทั้งสองตัว
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ได้มาครบทั้งสามตัวสอง
ครับ กระดานครับ ขอกระดาน ขอกระดานมาจากไหนนี่
บนเป็นบนล่างเป็นล่างมาครับ
โอ้ยยืมคำมาดามมาใส่เด้อขอกระดาน ขอกระดาน ขอกระดาน จากบอกแห้งแล้วนะ
จะได้เกาะ
สีแดง
พร้อม
อยากบอกแห้งบอก
ครับ
เลยเขียนเลย
พร้อมจันตรงเสืองามพร้อมนะครับสามตัวบนเม็ดเดียว
บน
สามตัวบนเม็ดเดียวสามตัวบนเม็ดเดียว
สามตัวบนเม็ดเดียว
อะไร
นี่ยังน่ะ
เก้า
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 เก้าเด้อ
เก้าเด้อพี่น้อง
เก้าเก้าเก้า
กัน
เก้า
ครับ
ไหนสู้อีกสู้อีก
พร้อมยัง ฮะ
สู้อีก
สู้อีกบ่
เอาอีกรอบดู
นี่ยัง
หกหก
เก้าหก
96
เก้าหก
พร้อมยังอยู่ตั้งแต่
แปด968
968แต่บะชิง
968 หรือว่า 698เด้อพี่น้องเด้อ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สองตัวเด้
ครับ 968 หรือว่า 698 รับกทมสองตัว
สองตัว
พร้อม
กี่ชุดครับสองตัว
สองครับผม
สองชุด
สองชุดสองหาง
โต
ครับ
สองตัว
จึ๊บ
ห้า
คอยไปอย่า
อย่า
อย่ายังน้อนี่น้อ
อย่า
อย่าฝ่าอัน
อย่าเฝ้าอันกึบ
ยึด
เก้า
เก้า
59
เก้า
5
สี่
สี่
ห้าเก้า
549
549
ยี่
สองตัวนะครับ
5 4 5 9
สองตัว 59รวมกัน
5 4
เอาที่แรกคนที่จำคนที่งงเอาขึ้น
5
สี่
แค่นั้นละ
5
ห้าเก้า
สองคู่สองคู่
ทำนี่แหละครับ
เก้านะคะ FC
54และ59ปานเป็นคุณครู่ดิเลย
ตอนนี้นักเรียนกำลัง
นักเรียนงงว่ะครับ
โซ่กระดานเลยดีกว่านักเรียน
โซ่โซ่โซ่
นักเรียนสิงง
เอากระดานมาโซ่โหลดนักเรียนปึก
โซ่นักเรียนสิงง
FC สิว่าลีลาแถสิว่าอีกแล้วเนาะ
แต่ถามมันบอสองตัวมันมักตัวไหนที่สุด
54ครับ
54
ตัวที่ชอบที่สุด
แมน54
อ๋อคนมักคือหาซี
ครับ54 59นะครับเนาะ
รับ
เลขมันบ่ไกลกันบ่ไกลกันดอก
เอาแล้วโชว์
ครับ พร้อมยังครับ
คือ
พร้อมแล้วค่ะ
ตัวชัดๆใหญ่
ไม่ตบให้ยังขา
พร้อมหรือยังเด็กหญิงตัง
พร้อม
เอานักเรียนดูกระดานนักเรียน
นักเรียน
นักเรียนพร้อม
พร้อม
เดี๋ยวนะโอ้
ๆดูว่า
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมลับกทม เปิด
968 698ไม่ต้อง698 59 49อ้าว
เอา
โอ้ยก็หันให้ดีๆนะ
เอาบ่บอกเนาะเอานี่
พี่น้อง FC ค่ะแคปหน้าจอ
แคปแคป
จ้าแคป
เอามาทางร้อยเอ็ดก่อน
โอ้โหทางร้อยเอ็ด
9แล้วก็54นะคะ FC
พี่น้อง FC ค่ะ
ครับ
จัดไปเลยค่ะ ผู้ใดมักลับกทมเนาะค่ะเนาะ มักน้ำเพิ่นบ่คันมักกันจัดขัดเฮากะเรียนทาน
968 5954
ย้ำตัวเลขนะคะ FC
แค่นั้น รับกทม
ใกล้จะฮอดสุรินทร์แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
รับกทมนะคะ FC วันนี้มาปล่อยที่กทมไหม
รับกทมงวดที่สอง
ปล่อยบ่ได้เพราะว่ามันหลับ ต้องออกจากกทม
ถามเพิ่นว่า ให้ส่งมาให้แล้วให้ปล่อยเลยบ่ครับเพิ่นว่า
ค่ะมาด่วนใช่ไหมมาด่วนใช่ไหมมาด่วนพี่น้อง
สุรินทร์แล้วบัด
เอามาทางสุรินทร์นะครับ
เมื่อกี้ไปทางร้อยเอ็ดแล้ว
บ่เอามาทางสุรินทร์เหรอครับ
ครับ
มี968 59 54อ่ะทางสุรินทร์ขอบคุณหลายเด้อ
ครับ จัดไปครับอ้าว
เน้นๆ
รับกทมนะครับ ย้ำนะครับ
ย้
100%บ่มี 1000%บ่มี ย่านแต่บ่มีเงินซื้อ รับกทม 968 59 54บ่มีหรอก100% 1000%ย่านแต่บ่มีเงินซื้อ ถือแค่
ถือแค่
จัดไป รับกทมนะครับ 968 698 59 54 จัดไปครับ
จัดไป
เอาทั้งนั้นน่ะ
รับกทม
โอ้ยแตกเบิดมาทีเนี่ยจังวะ ว้ามาเท่เนี่ยเป็นไหน มุนแง่แง่
แง่บอล่ะ
ำเอาเพราะมันถืออันเนี้ย
ถือแค่แตกแล้วพี่น้องเอ้ยว่าแตกซะแตกไซ
เอารับกทม
กระดานเพิ่นจนแตกกระดานไอ้ทำมาทีนี่
เห็นตัวเดียวโคโลอยู่หันซี่
ไปเดี๋ยว
ที่เดียว
คนบ่แม่นตัวนี้
ตัวไหนล่ะบัด
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แตกแล้ว
แตกแล้วครับกระดานมันแตก
กทมค่ะพี่น้องค่ะ